ที่คุณจะทำร้านขายไข่ให้มีกำไรมากกว่าเดือนละ 300,000 บาท คุณจะต้องทำสิ่งนี้ครับ ก่อนที่คุณจะมีร้านขายไข่ที่มีกำไรมากกว่าเดือนละ 300,000 บาท คุณจะต้องวางเป้าหมายให้ชัดเจน และกำหนดระยะเวลาว่าคุณจะมีเป้าหมายนั้น คุณจะมีรายได้ตรงนั้นเมื่อไหร่นะครับ แล้วคุณจะต้องฟิลให้ได้นะครับ ว่าเมื่อคุณมีเงิน 300,000 บาทต่อเดือนรายได้ 300,000 บาทต่อเดือน แล้วคุณจะเอาเงินนั้นไปทำอะไรบ้าง คุณจะไปทำบุญ คุณจะไปให้คุณพ่อคุณแม่ คุณจะไปดูแลลูก หรือคุณจะพาคนที่บ้านพาครอบครัวคุณไปเที่ยวสถานที่ต่างๆ คุณจะไปพักผ่อนนะฮะ ตรงนี้ต้องฟีลให้ได้ รู้สึกให้ได้ เมื่อคุณมีเป้าหมายชัด คุณจะมองเห็นถึงหนทางที่จะไป คุณฟีลให้ได้ คุณจะเริ่มรู้วิธีการ คุณจะเริ่มมองหาวิธีการไปสู่เป้าหมายตรงนั้นนะครับ คนจะมองเห็นในสิ่งที่ตนมองหา เป้าหมายก็เช่นกัน เมื่อคุณชัด คุณกำหนดชัดเจน คุณจะมองหาช่องทางไปสู่เป้าหมายนั้นได้อย่างแน่นอน วันนี้ผมไปแล้วฝากกดหัวใจกดติดตามให้ด้วยนะครับ ผมพ่อเลี้ยงราชาไข่ไก่คิงเอกยิ่งดีครับ